บขยับเข้ามาสิ กระแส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  เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิ กระแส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  เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ คนรักไปใจมองแต่ถ้ามัวนั่งมองฉันก็พอดีไหลเข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะได้รักสาวต้องก้าวไว้ลูกที่ทอดตาถ้าจะให้ไวค่อยค่อยคบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉัน มาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ มาหน้าหลงหุ่นเจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวห่วงนอนในกุฏิไข่คนมือแต่ขูดมะพร้าวดิบปีกะทิเมื่อใดจะได้มันก็เพราะรักเขาเฝ้ามองตาหากคำว่าสองว่าทองยิ่งหาสัน กี่ปีตายถ้าก็อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ระนาดของเรานะคะ โอค่ะ คีย์บอร์ดฟิล์ม กีตาร์น้องเชียร์และเปียค่ะ มือกลองคนสวยของเรานะคะ น้องมิ้นค่ะ เบสฝ้ายค่ะ นักร้องหลักนะคะ เนยและไมค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับจบไปแล้วนะครับกับการแสดงของวงวชิระไทยนะครับโอ้
ใช่ค่ะ
มนต์ขลังเต็มเลยครับขึงขลังขนคิงลุกเลยครับ
ขนคิงลุกค่ะ
ขนคิงลุกคือขนลุกนั่นเองนะครับ
ค่ะแต่งตัวมา
ขนคิงลุกนะครับ
สวยมากเลยนะคะลาวดวงเดือนก็ไพเราะไพเราะนะคะส่วนกระแสเข้ามาซีนี่คือพิธีกรอยู่ไม่ติดที่เลยนะคะ
ครับผม ครับ พิธีกรคือลำวงไปด้วยเลยนะครับผม
เรียบร้อยค่ะเก็บทรงไม่อยู่นะคะวันนี้
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงเป็นพิธีกรนั่นเองนะครับผม
จ้ะ
ครับ
กำลังเซ็ตของกันนะคะตอนนี้
ครับลังเซตของนะครับครับวงต่อไปเลยครับพี่ๆครับ
ค่ะ ค่ะวงต่อไปก็จะเป็นวง เอ็ม ดับเบิลยู Music จากโรงเรียนแม่คะพัฒนศึกษาของเรานั่นเองนะคะ
แม่ค้าของ